ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
สำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นวันที่ จะพูดถึงเรื่องของ บารมีนะให้ครบเนื่องจากว่า พอไปดูเนื้อหาสาระแล้วเนี่ยมันมีอยู่ ไม่มากเท่าไหร่ที่จะเอามาพูดคุยให้ฟังได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นการรวบบารมีที่เหลือ ก็คืออธิษฐานบารมี เมตตาบารมีแล้วก็อุเบกขาบารมีนะมาจบที่วันนี้วันเดียวเลยนะ ก็จะได้ ไปสู่เรื่องอื่นต่อไปนะ สำหรับบารมีในวันนี้เนี่ยก่อนอื่นเราก็ขอ ทบทวนความหมายของคำว่าบารมีของเราอีกสักรอบหนึ่งนะก็เป็นรอบสุดท้ายแล้ว ก็ ในทางปฏิบัตินะฮะ หลวงพ่อทัตตชีโวท่านเคยให้ความหมายเอาไว้ว่า บารมีนั้นเนี่ยเป็นบุญที่มีคุณภาพพิเศษนะได้จากการทำความดีโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน สำหรับหลวงปู่ท่านก็บอกว่าเป็นบุญนั้นจะกลั่นตัวเป็นบารมีนะเพราะฉะนั้นบารมีก็เป็นบุญที่มีความเข้มข้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นบุญนี่ ที่มีคุณภาพพิเศษนี้มันเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าเราเอาชีวิตเป็นเดิมพันไปทำมา นั่นหมายความว่าต้องทุ่มเทชีวิตจิตใจในการไปสร้าง บุญให้เกิดขึ้น แล้วก็เป็นการสร้างในระดับที่ ต้องเอาชีวิตเข้าไปเป็นเดิมพันนะคือทำจริง แม้ว่าจะเสียชีวิตแม้ว่าจะต้อง ตายไปจากโลกใบนี้แต่ก็ขอให้ชีวิตนั้นเอาไปใช้สร้างความดี ให้ถึงที่สุดนะบุญนั้นก็เป็นบุญที่มีคุณภาพพิเศษ แล้วก็นำไปสู่การเป็นบารมีในที่สุดนะอันนี้ก็จะเป็นความหมายที่หนึ่ง ส่วนความหมายที่สองเป็นความหมายที่น่าสนใจมากก็คือเป็นนิสัยนะ บารมีนั้นเป็นนิสัย แล้วก็เป็นนิสัยดีๆที่เกิดขึ้นจากการทำความดีโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน นั่นหมายถึงว่า กว่าใครคนใดคนหนึ่งจะทำเรื่องใดให้เป็นนิสัยได้เนี่ยมันต้องใช้เวลานะฮะ ต้องใช้ความเพียรความพยายาม ในอันดับแรกเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ก่อน คือมันเริ่มต้นเนี่ยมันจะเริ่มมาจากความที่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ซึ่งภาษาทางพระเขาเรียกว่าอารมณ์นะ ทีนี้พอนานเข้าถ้าทำอย่างนั้นต่อไปต่อเนื่อง สามารถทำได้ติดต่อกันจนกระทั่ง นิสัยเหล่านั้นเนี่ย เกิดเป็นตัวที่ทำให้เราต้องทำสิ่งเหล่านั้นบ่อยๆ หรือทำให้เราต้องทำสิ่งเหล่านั้นอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่ทำไม่ได้ เหมือนว่าขาดอะไรไปบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เมื่อนั้นอารมณ์นั้นก็กลายไปเป็นนิสัยนะ ซึ่งนิสัยตรงนี้ก็จะมีหลายๆระดับด้วยกันนะเช่น เป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยเป็นอัธยาศัย จนกระทั่งไปเป็นจริตสันดานนะเป็นวาสนาที่แก้ไขอะไรลำบากแล้วนะก็ถึงตรงนั้นเนี่ย ก็คงจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่จะแก้ไขหรือละวาสนาได้นะแต่ว่าเบื้องต้นนี้เราคุยกันถึงเรื่องของนิสัยก่อนเพราะว่า เป็นตัวที่ทำให้เรานั้นได้ทำความดีอย่างต่อเนื่อง คนไหนที่ได้รับนิสัยดีๆมาจากการทำความดีอย่างต่อเนื่อง คนนั้นก็ถือว่าโชคดีนะมีบุญ เพราะว่านิสัยนั้นจะทำให้เขาได้สั่งสมบุญบารมีไปต่อเนื่องไปตลอดเลย บางทีเกิดมาเนี่ยในบางชาติเนี่ยซึ่งบางทีเราเองเราก็ไม่รู้นะว่าเราไปทำความชั่วความดีมามากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าติดนิสัยดีอะไรมาสักอย่างหนึ่งเช่น รักในการให้ทานเนี่ย ก็เป็นอันว่าโอกาสที่เราจะได้สั่งสม คุณงามความดีสร้างสมบารมีของเราในเรื่องของทานนั้น ก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นเนื่องด้วยนิสัยที่มันติดตัวมาข้ามภพข้ามชาตินะ เพราะฉะนั้นบารมีตัวนี้เนี่ย จึงแปลว่านิสัยดีนะที่เกิดจากการทำความดีโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ซึ่งนิสัยตรงนี้เนี่ยนอกจากมันจะทำให้เราเองมีโอกาสได้สร้างความดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วเนี่ย มันยังทำให้เรากลายเป็นที่รักของมหาชนด้วยนะเพราะว่านิสัยดีๆนี้ ไปอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่คนรักมีแต่คนอยากเข้าใกล้นะ ก็ ช่วยทำให้เราเองนั้นได้ประโยชน์นะอย่างมากมายทีเดียวในการสร้างบารมีของเรา ทีนี้บารมีที่เราคุยกันมาผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีอยู่10ตัวซึ่งความจริงแล้วอยากจะให้ นักเรียนทุกท่านนะฮะญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้มีโอกาสได้จดจำให้ดี เพราะว่า เรามักจะได้ยินการพูดถึงว่าเราเกิดมาสร้างบารมีเนี่ย เพราะฉะนั้นเราเองจะต้องทำทั้ง10เรื่องนี้นะให้เกิดขึ้นในขันธสันดานของเราเนี่ย คือทำให้มันเป็นปกติภาวะของเราไปเลย ก็เบื้องต้น ถ้าจะทำให้เราสามารถทำได้เนี่ยก็ควรที่จะจำมันให้ได้ซะก่อนนะ ก็เริ่มตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมี ส่วนวันนี้เราก็จะรวบนะทั้งอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีและก็อุเบกขาบารมีนะ อย่าลืมว่าทั้ง10บารมีนี้ได้มาจากการที่สุเมธดาบส หลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์แล้วท่านก็มานั่งสมาธิ ดูว่าจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้ไปเป็นพระพุทธเจ้านะ จากการนั่งสมาธินั้นท่านก็พบว่าบารมีทั้ง10นี้เป็นสิ่งที่ต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ แล้วก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ย ก็ได้ทำสิ่งเหล่านี้ ก็คือได้สร้างบารมีทั้ง10นี้อย่างเต็มที่เต็มกำลังนะ ท่านเองก็ เห็นสิ่งนี้แล้ว ก็ปรารถนาอยากจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเหมือนกันดังนั้น ท่านก็ต้องบำเพ็ญบารมีทั้ง10นี้เหมือนกันนะ เราเองเราก็ คงจะต้องท่องสักนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ เวลาเอาไปทำความดีอะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะลองเปรียบเทียบดูว่าความดีที่เราทำนั้นเป็นอะไรนะเป็นวิริยะเป็นขันติเป็นสัจจะเป็นทานเป็นศีล ก็แล้วแต่นะเราก็จะได้ดูว่าเราเองนั้นได้สร้างบารมีอะไรบ้างในชาตินี้ ก็จะได้เกิดความปลื้มใจแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการสร้างบารมีนั้น ในแต่ละชาตินี้เราก็คงจะได้สร้างกันทุกๆข้อนะเพียงแต่ว่าข้อไหนมากบ้างน้อยบ้างกันแล้วแต่นะ ทีนี้เรามาถึงเรื่องของอธิษฐานบารมีกันก่อนนะฮะ อธิษฐานนั้นแปลว่า ตั้งใจมั่นนะอธิษฐานแปลว่าตั้งใจมั่น หรือว่าการตั้งจิตปรารถนาก็ได้นะ ความตั้งใจมั่นก็คือความตั้งใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างมั่นคงนะไม่มีทางที่จะคลอนแคลน แปรปรวนไปเป็นอย่างอื่นนะก็ตั้งใจมั่นเอาไว้ผูกมั่นเอาไว้นะ แล้วก็ความตั้งจิตปรารถนาคือปรารถนาอยากจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อธิษฐาน นะอธิษฐานจิต สร้างความดีไปนี่ก็เป็นการตั้งจิตปรารถนา นะ ซึ่งในสุเมธกถาเนี่ยหรือตอนที่สุเมธดาบส ท่านได้นั่งสมาธิ เพื่อดูว่าจะต้องทำอะไรจึงจะทำให้มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั้น ท่านก็ค้นพบอธิษฐานบารมีและท่านก็ได้อุปมาเอาไว้อย่างนี้นะฮะว่า ภูเขาหินไม่หวั่นไหวคงตั้งอยู่ตามเดิมไม่สะเทือนเพราะแรงลมกล้า คงตั้งอยู่ในที่ของตนเองแม้ฉันใด แม้ท่านก็ฉันนั้นเหมือนกัน จงเป็นผู้ไม่หวั่นไหวในอธิษฐานในกาลทั้งปวง ถึงความเป็นอธิษฐานบารมีแล้วจักบรรลุพระสัมโพธิญาณได้ เพราะนั้นการที่ท่าน ได้ค้นพบอธิษฐานบารมีนี้เนี่ย ท่านก็อุปมาออกมาเพื่อทำให้เราเองก็ได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าการที่จะเอาธรรมะละเอียดนั้นมานั่งพูดให้ฟังนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก แต่การที่จะทำให้เราพอเข้าใจหรือติดตามได้ ก็โดยอาศัยการอุปมาอุปไมยนะฮะซึ่งท่านอุปมาอุปไมยเหมือนกับภูเขาหิน ที่มันไม่หวั่นไหวต่อแรงลมนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เราอธิษฐานเราก็ต้องอธิษฐานให้เหมือนกับภูเขาหินเลยนะคือให้มันตั้งมั่นอย่างนั้นเลยไม่หวั่นไหวไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาทำให้เราเองไม่สามารถจะสร้างบารมีไปได้ตลอดรอดฝั่งเนี่ย เราก็ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ โดยอธิษฐานบารมีให้เหมือนกับภูเขา ลูกใหญ่เลยเนี่ยที่ลมมันพัดยังไงก็ไม่มีทางที่จะคลอนแคลน จะพังทลายไปได้นะฮะ การสร้างอธิษฐานบารมีนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าเวลาที่เราสร้างบ้านเนี่ย เวลาสร้างบ้านก็ต้องมีพิมพ์เขียวของบ้านนะหรือมีแปลนมีแบบของบ้านนะ ซึ่งเราก็จะทำให้เรารู้ว่าห้องไหนเป็นห้องไหน จะวางคานวางตอหม้ออะไรยังไงนะจะตรงไหนเป็นฝาตรงไหนเป็น หลังคาตรงไหนเป็นห้องน้ำตรงไหนเป็นห้องนอนอะไรแบบนี้เนี่ย ก็จะต้องทำให้ ห้องแต่ละห้องนั้นมันชัดเจนขึ้นมานะเวลาสร้างก็จะได้สร้างได้ง่าย อธิษฐานบารมีก็เช่นเดียวกันนะเป็นการตั้งความปรารถนา เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราก็จะมีความปรารถนาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นพื้นของชีวิตของเราอย่างเช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็มีความปรารถนาอยากจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะตอนสมัยพระองค์เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย ดังนั้นพอมีความปรารถนาอย่างนั้นแล้วเนี่ยพระองค์ก็วางแผนในการที่จะทำความดีในการสร้างบารมีของพระองค์ไป เราก็จะเห็นว่าพระองค์นั้นได้ทำความดีในทุกรูปแบบ จนกระทั่งมาถึงวันที่มีบารมีเต็มเปี่ยม ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าการอธิษฐานนี้เนี่ย ยิ่งทำนานไปนานไปเนี่ยนะฮะ มันจะกลายไปเป็นพิมพ์เขียวของชีวิตนะ คือหมายความว่า มันจะทำให้เราเองนั้นได้เห็น ผังชีวิตของเรานั้นได้ชัดเจนมากขึ้นนะ เนื่องจากว่าเราเองเราสร้างบารมีเนี่ยเราก็จะค่อยๆไปค่อยๆไปใช่ไหมฮะเราก็จะค่อยๆเริ่มทีละเล็กละน้อยจนกระทั่ง มันเริ่มเห็นเป็นภาพชัดขึ้นว่าเราจะไปทิศทางไหนอย่างไร แล้วจะต้องทำอย่างไรถึงจะทำให้เป้าหมายตรงนั้นของเราเป็นจริงขึ้นมา สิ่งเหล่านี้นั่นเองก็จะกลายเป็นพิมพ์เขียวของชีวิตของเรา ก็จะทำให้เราเห็นผังในชีวิตของเรานั้นชัดเจน การเห็นผังที่ชัดเจนตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ อธิษฐานบารมีนั้นมีคุณค่าต่อชีวิตของเรานะเนื่องจากว่า นอกจากมันจะเป็นความตั้งใจมั่นแล้วเนี่ยมันยังทำให้ความปรารถนาที่เราตั้งใจเอาไว้นั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ด้วยนะฮะ อธิษฐานจึงมีความสำคัญมาก ในสมัยที่พระโพธิสัตว์ท่านสร้างบารมีนั้นเนี่ยท่านจะมีธรรมะอยู่ เรื่องหนึ่งที่ติดอยู่ในใจของท่านเลยนะก็คือพุทธภูมิธรรมนะ พุทธภูมิธรรมนี่คือคุณลักษณะพิเศษนะ ที่เป็นเครื่องหมายบ่งบอกถึงความเป็นผู้มุ่งมั่นปรารถนาพุทธภูมิแต่เพียงอย่างเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณลักษณะพิเศษเหล่านี้เนี่ย จึงเป็นตัวบอกถึงความที่ท่านมีความมุ่งมั่นมากมายนะในการที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ ซึ่งก็จะมีอยู่4ตัวด้วยกันนะมีความเพียรมีปัญญา มีอธิษฐานแล้วก็มีเมตตานะเราก็จะเห็นว่า การอธิษฐานนั้นเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่ง ที่พระโพธิสัตว์ท่านมีของท่านอยู่ตลอดเวลานะเป็นคุณลักษณะ ที่ใช้บ่งบอกถึงความเป็นผู้มุ่งมั่นต่อพระโพธิญาณนะ เพราะฉะนั้นคำอธิษฐานตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ต้องทำนะไม่ทำไม่ได้ คนไหนที่สร้างบุญสร้างบารมีแล้วไม่อธิษฐานนะก็ชื่อว่าประมาทนะเพราะว่าบางทีเนี่ย เนื่องจากว่าบางคนอธิษฐานไปแล้ว ก็อธิษฐานไม่ครอบคลุมหรืออธิษฐานไม่ทั่วถึงเนี่ยนะฮะก็บางทีก็ไปทำให้ผิดพลาดขึ้นมาได้เช่น อธิษฐานขอให้รวยแต่ไม่ได้อธิษฐานกำกับไปแล้วว่าขอให้รวยด้วยสัมมาอาชีวะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นพอมาเกิดในภพไหนชาติไหนก็ตามเนี่ย คำอธิษฐานนั้นก็นำไปสู่ ผังที่ตัวเองได้ตั้งเอาไว้ก็คือความร่ำรวย แต่ว่ามันรวยจริงเพียงแต่ไม่ได้มี สัมมาอาชีวะเข้ามาบางทีก็ทำให้พลาดไปประกอบอาชีพที่ ไม่ถูกต้องนะฮะเป็นมิจฉาอาชีวะหรือได้มาด้วยวิธีที่ทุจริต ก็รวย แต่ว่ามีวิบากติดมาด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นการไม่อธิษฐานนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ตกอยู่ในความประมาทนะ ดังนั้นการอธิษฐานจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นและก็สำคัญที่จะต้องทำนะ ทีนี้ในคำอธิษฐานนั้นเนี่ยมันก็จะมีคนที่พูดกันอยู่ พอสมควรนะว่าอธิษฐานนั้นบางทีเป็นเรื่องของความโลภบ้างนะ บางคนก็บอกว่าค้ากำไรเกินควรบ้างนะเพราะทำบุญเล็กๆน้อยๆแต่อธิษฐานซะมากมายก่ายกองอย่างนี้เป็นต้นนะ เช่นบางคนบอกว่าทำบุญแค่10-20 บาทโอ้โหอธิษฐานขอให้รวยอย่างนั้นอย่างนี้นะ ซึ่งเป็นเหมือนการค้ากำไรเกินควร เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการอธิษฐานนะมันไม่ใช่ความโลภนะ ถ้าความโลภเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจากการที่เราไปทำทุจริตอะไรบางอย่างนะด้วยอำนาจของกิเลส ความโลภมันก็บอกอยู่แล้วนะว่ามาจากโลภะ โลภะก็เป็นกิเลสตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากได้อะไรหรือไปทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ที่ได้สิ่งนั้นมาโดยวิธีที่ทุจริตนะ หรือเป็นวิธีที่ไม่เป็นสัมมาอาชีวะเนี่ยอย่างนี้ฮะเราถึงจะเรียกว่าเป็นความโลภ แต่การอธิษฐานนั้นเป็นการตั้งผังนะเป็นการตั้งผัง ไม่ใช่ความโลภนะแล้วก็ไม่ใช่การค้ากำไรเกินควรด้วย เหมือนกับคนทั่วๆไปนะที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะ เช่นถ้าจะขายของเล็กๆน้อยๆขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีความตั้งใจว่าขอให้ข้าพเจ้านั้นเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ย ความตั้งใจอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าคนที่ มีปัจจัยจากการทำมาหากินไม่มากนักเนี่ย แต่ถ้าจะเก็บหอมรอมริบกันเข้าจริงๆนั้นวางเป้าหมายเอาไว้ว่าเราจะต้องรวยให้ได้เนี่ย ความปรารถนานั้นก็สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าทำมาหากินแล้วรู้จักเก็บหอมรอมริบเอาไว้ให้ดีนะไม่สุรุ่ยสุร่ายเนี่ย วันหนึ่งก็อาจจะเป็นเศรษฐีกับเขาได้นะก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำว่า อธิษฐานคือโลภหรือค้ากำไรเกินควรนั้นเนี่ย ไม่ควรให้มีอยู่ในใจของเรานะ เราต้องรู้เอาไว้ว่าคำอธิษฐานนี้ เป็นเรื่องของการตั้งผังของชีวิตของเรานะ ให้มันเป็นจริงขึ้นมา เพราะฉะนั้นการทำบุญไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ก็ขอให้อธิษฐานเอาไว้อยู่เสมอนะ คุณยายท่านก็สอนนะท่านก็บอกว่าเวลาทำบุญแล้วเนี่ยต้องให้อธิษฐานนะเพราะอธิษฐานนี้เป็นหนึ่งในบารมี10พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ก็ใช้วิธีอธิษฐานอย่างนี้เหมือนกันนะ อย่างพระองค์เองเคยพระโพธิสัตว์เองของเราเนี่ยนะฮะเคย ถวาย ผ้านะ ถวาย เข็ม ซึ่งถวายสิ่งเหล่านี้ไปแล้วดูมันก็เล็กน้อยนะไม่ใช่มีคุณค่าอะไรมากมาย แต่ท่านก็อธิษฐานว่าขอให้บุญที่ท่านทำนี้ จงเป็นเหตุให้ท่านได้มาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งเนี่ย แล้วคำอธิษฐานเหล่านี้ของท่านก็เป็นจริงขึ้นมานะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เราค่อยๆทำบุญไป แล้วก็อธิษฐานไปมันก็จะช่วยตอกย้ำ เป้าหมายชีวิตของเรานั้นให้มันหนาแน่นมั่นคงยิ่งขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราอธิษฐานเนี่ย ก็ควรจะอธิษฐานให้ได้เป็นประจำทุกๆวันนะฮะ โดยที่สำคัญที่สุดเลยก็คือให้เหนี่ยวกับพระนิพพานเอาไว้นะเพราะพระนิพพานท่านจะสอนเรา ให้เราคิดดีพูดดีทำดีนะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ควรจะทำนะ ดังนั้นการอธิษฐานนั้นควรจะทำทุกวันเลยนะเพราะว่าเราทำบุญทุกวัน เราก็ได้ชื่อว่ามี เครื่องมือนะมีอุปกรณ์ในการที่จะใช้ในการอธิษฐานแล้วก็คือบุญที่เราทำในแต่ละวันนั่นเองนะ เราก็อธิษฐานกำกับไปอย่างนี้นะทุกวันทุกวัน เหมือนพระโพธิสัตว์เนี่ยนะใน สมัยพุทธกาลเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเล่าชาดกของพระโพธิสัตว์นะ ที่ท่านใช้อธิษฐานบารมีเนี่ยเป็นตัวทำให้ท่าน หลุดพ้นจากผองภัยทั้งหลายนะ ยกตัวอย่างเช่นในชาติที่พระโพธิสัตว์เกิดไปเป็นสุนัขนะ ก็เป็นหัวหน้าในเหล่าหมู่สุนัขทั้งหลายนะ อยู่ในสุสานเนี่ย ทีนี้พระราชาเนี่ยวันหนึ่งท่านเสด็จไปอุทยานนะก็นั่งรถเทียมม้าสินทบไปเนี่ย ทีนี้ ก็ไปใช้เวลาทั้งวันเลยนะในอุทยาน พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับเข้าวังเนี่ยเผอิญวันนั้นฝนตก พอฝนตกก็ทำให้ หนังนะหนังที่หุ้มรถเนี่ย มันเปียก ตัวของเชือกอะไรที่ผูกม้าเนี่ยซึ่งก็เป็นหนังเหมือนกันเนี่ยก็เปียกนะพอเปียกปุ๊บมันก็มีกลิ่น สุนัขที่อยู่ในพระราชวังเนี่ยที่เขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ย ได้กลิ่นเข้าก็มากัดกินนะ กัดกินจนพังหมดเลยนะเอาเป็นว่าอะไรที่หุ้มรถอยู่นี่ก็พังเรียบหมด เชือกอะไรก็พังไปด้วยนะขาดปิ้นไปหมด ตอนเช้าราชพวกอำมาตย์อะไรทั้งหลายไปเห็นเข้านะก็นำเรื่องไปกราบทูลพระราชาว่า สุนัขเนี่ยจากข้างนอกนะมุดเข้ามานะก็จริงๆก็ไม่รู้ว่าสุนัขที่ไหนแต่ว่า พวกนี้ก็ด้นเดาไปก่อนนะว่าเป็นสุนัขที่อยู่ข้างนอกมุดท่อระบายน้ำเข้ามา แล้วก็มากัดกินเครื่องหนังทั้งหมดเลยนะฮะพระราชาก็โมโหมากเลยทีเดียว ก็เลยสั่งให้ฆ่าสุนัขทุกตัวที่เห็นนะ เห็นที่ไหนให้ฆ่าที่นั่นนะฮะเพราะนั้นสุนัขก็เดือดร้อนนะเรื่องราวก็ลามไปถึงพระโพธิสัตว์นะท่านทราบเรื่อง ก็เลยหาทางว่าทำไงจะช่วยหมู่ญาติของท่านได้นะ ท่านก็ตั้งใจเอาไว้ว่าก็จะต้องช่วยให้ได้นะวิธีการของท่านก็คือ ก็ต้องเข้าไปหาพระราชาทีนี้จะเข้าไปหาตรงนั้นได้เนี่ย โอกาสที่จะถูกจับ ก่อนเนี่ยนะหรือโอกาสที่จะถูกฆ่าก่อนนี่มีนะ ท่านก็นึกถึงเมตตาบารมีของท่านก่อนนะ ทำจิตให้มีความเมตตาในสรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วท่านก็อธิษฐานกำกับเลยนะ อธิษฐานว่าอะไรท่านอธิษฐานว่าขออย่าให้ใครสามารถทำอันตรายท่านได้เลยนะนี่ก็เป็นคำอธิษฐานของพระโพธิสัตว์ แล้วท่านก็สามารถผ่านพวกอำมาตย์พวกอะไรไปได้ทั้งหมดเลยนะ วิ่งเข้าไปซุกอยู่ใต้ที่นั่งของพระราชานะ พระราชาก็ไม่ให้ทำอะไรพระโพธิสัตว์นะเพราะว่าเกิดความรู้สึกผูกพันขึ้นมานะ จนกระทั่งพระโพธิสัตว์ ออกมาจาก ที่นั่งนะ ของพระราชาแล้วก็ถามพระราชาว่าพระองค์เป็นผู้ให้ ฆ่าสุนัขทุกตัวเหรอ พระราชาบอกว่าใช่นะ ท่านบอกว่าฆ่าทุกตัวหรือว่าบางตัวอย่างนี้นะ พระราชาบอกว่า ฆ่าเฉพาะสุนัขที่อยู่ข้างนอกนะ ส่วนสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ในพระราชฐานนั้นไม่ได้ฆ่านะ พระโพธิสัตว์ก็บอกติเตียนพระราชานะว่าเป็นผู้มีอคติเนี่ย แล้วก็ แสดงธรรมนะให้ฟัง รวมทั้งได้ถามนะต่างๆนานาเนี่ย จนกระทั่งถามไปถึงว่า ตกลงพระราชารู้หรือเปล่าว่า สุนัขที่กัดกินหนังนั้นเป็นสุนัขที่ไหนเนี่ยพระราชาก็บอกว่าไม่ทราบนะ แล้วท่านทราบเหรอพระโพธิสัตว์ก็บอกว่าเป็นสุนัขที่อยู่ในพระราชฐานนี่แหละ พระราชาก็บอกงั้นก็ต้องพิสูจน์นะ สุดท้ายก็มาพิสูจน์โดยวิธีการที่ พระโพธิสัตว์นั้นให้เอาเปรียงนะกับหญ้าแพรกนั้นมาคลุกกัน แล้วก็ให้สุนัขพวกนั้นดื่มนะพอดื่มไปแล้วมันก็ถ่ายออกมาเป็นหนังเป็นอะไรต่างๆที่มันกัดกินเข้าไป พระราชาก็เกิดสลดใจนะแล้วก็เห็นคุณงามความดีของพระโพธิสัตว์ ก็เลย ยกเลิกนะการฆ่าสุนัขในเมืองนะ ก็เป็นอันว่า พระโพธิสัตว์สามารถที่จะช่วยรักษา ชีวิตของหมู่ญาติของตัวเองเอาไว้ได้ด้วยการอธิษฐานนะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ พระโพธิสัตว์ทำนะเพราะฉะนั้นการอธิษฐานจึงเป็นเรื่องของความตั้งจิตปรารถนาเนี่ย เป็นเรื่องที่ควรทำนะเป็นเรื่องที่เราเองเราก็ควรตระหนักในเรื่องนี้ด้วย แม้บางทีมันจะดูเหมือนเป็นการที่เราแทบไม่ต้องลงแรงลงอะไรเลยนะแค่อธิษฐานจิตหรืออะไรนั้นแต่ความจริงแล้วเนี่ย อธิษฐานนั้นมันไม่ได้เป็นแต่เพียงการทำให้จิตเราไปผูกพันอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ อย่างเดียวนะแต่มันทำให้เราเองนั้นได้ลงมือทำ เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นเป็นจริงตามที่เราได้ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ด้วยนะ เหมือนพระโพธิสัตว์ที่ท่านอธิษฐานให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านก็ไม่ใช่อธิษฐานแล้วก็นั่งรอนะแต่อธิษฐานเสร็จแล้วท่านก็ทำความดีของท่านต่อไป ซึ่งการทำความดีของท่านตรงนั้นก็จะทำให้เกิดบุญบารมีขึ้นมา จนกระทั่งเต็มเปี่ยมบริบูรณ์นะ ถึงขีดถึงคราวก็สามารถตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะ นั่นก็เป็นวิธีการของพระโพธิสัตว์ เพราะฉะนั้นเราเองเราก็ควรที่จะอธิษฐาน ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองแล้วก็สร้างผังชีวิตของเราให้มั่นคงนะ โดยเฉพาะพวกเราที่มีความตั้งใจ อยากจะสร้างบารมีไปจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมนะ ยิ่งต้องอธิษฐานให้รัดกุมนะ ให้รอบคอบให้รัดกุม แล้วคำอธิษฐานตรงนี้ก็จะทำให้ ผังในชีวิตของเรานั้นมันมีความหนาแน่นมากขึ้นไปทุกวันทุกวันนะ เราก็ทำความดีของเราไปและอธิษฐานประกอบไปอย่างนี้ด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นเรื่องของอธิษฐานบารมีนะฮะ